ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาลง ลวดพัดลม 14 นิ้วขดรันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูวงจรกันก่อนนะครับ ถ้าเราวงจรนะครับ อันนี้ใช้ได้กับ 12 นิ้วถึง 16 นิ้วของฮาตารินะครับวงจรนี้นะครับ แล้วก็ใช้กับ 18 นิ้วรุ่นใหม่ได้ นะครับ ส่วนนี้นะครับ อันนี้เป็นวงจรขดรันนะครับ วางสล็อต เรียงให้ดูพาแบะออกมาให้เห็นนะครับแต่ละสล็อตนะครับ เราก็จะลงตามนี้นะครับ จะลงจาก ฝั่งนี้มานะครับ ฝั่ง ขวามือมาซ้ายมือนะครับพอสายออกหน้าให้ทิศทางการหมุนจะตาม ทิศทางการหมุนก็จะหมุนมาฝั่งนี้นะครับทิศทางการหมุนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้น ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลายนะครับ เราจะลงให้เห็นกันจริงๆเลยนะครับ หลักสำคัญก็คือการกัดกลับลวดนะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้ดูนะครับ พอวนออกด้านนี้ต้องกลับ ลวดมาด้านนี้นะครับ ตรงนี้หลายๆท่านก็งงครับ แต่เราจะค่อยๆทำให้ดู ครับเดี๋ยวชุดรัน เบอร์ 37เอาฝั่งไหนก่อนก็ได้นะครับเพราะ ไม่มีรันเล็กรันใหญ่นะครับ เราก็จะใช้ ฝั่งนี้ก่อนก็ได้นะครับ เป็นต้นนะครับ แล้วก็มาร์กปลายไว้ด้วยก็ได้นะครับ อันดับแรกก็ต้องหาที่วางนะครับ การเข้าสายพัดลมของฮาตารินะครับ ก็จะเข้าตรงมุมพอดีนะครับ ตรงมุมนะครับวิข้ามสองร่องนะครับ เลือกมุมไหนก็ได้นะครับ สมมุติว่าเราอยากให้มุมนี้อยู่ข้างบน เราก็มา อยาก จริงแล้วมุมไหนก็ได้นะครับ อยากให้ตัวนี้อยู่ข้างบนก็ มุมนี้นะครับ เราจะใช้มุมนี้เลย เอามุมที่มีมาร์กลงเลย ครับมันจะเวลาต่อสายแล้วมันจะอยู่ข้างบนพอดี อันนี้ก็กำหนดให้ตัวนี้เป็น ร่องนี้เป็นร่องที่13นะครับ13 13 14 15 16นะครับ ก็จะลงร่องที่13กับร่องที่16นะครับ ถ้าออกข้างหลังก็จะกลับกันนะครับ ตรงนี้จะฝั่งนี้จะเป็นต้นนะครับ ถ้าสายออกด้านหลัง เสร็จแล้วก็ปิดรูนะครับ เดี๋ยวจะเขียนให้ หลายท่านที่เคยดูคลิปผมก็จะ ทำแบบนี้นะครับเรื่อยๆนะครับ ย้อนไปดูก็ได้นะครับท่านที่ดู คลิปนี้แล้วยังไม่ค่อยเข้าใจก็ดูคลิปอื่นประกอบได้นะครับ ใน YouTube สังเกตนะครับ อันนี้ต้นสายนะครับ ผมก็จะมาร์กไว้เลยก็ได้ เพื่อให้เห็นชัด มาร์กไว้เลย อันนี้ ตอนนี้ไหล่ผมเริ่มปวดแล้ว เดี๋ยวจะไม่เสร็จนะครับ ต้นรัน การสอนวันนี้ จะตัดนะครับ อันนี้ก็ตัดที่3 เซนนะครับ ความยาวนะครับ ให้ พอดีกับขอบพลาสติกนะครับ นะ แสดงว่าเอาเมื่อกี้ผมเอาพายไม้ไผ่ไว้ไหนอันนี้นะครับพาย ถ้าตัวเล็กๆอย่างนี้ใช้ไม้หมูปิ้งพอดีครับ เหลาปลายให้แบนๆนี่นะครับ อุปกรณ์เราทันสมัยจะตาย <laughs> ของหลายๆท่านก็เป็นพายสแตนเลสพายพลาสติก ของเราก็พายไม้ไผ่ ธรรมชาติ ไม่ใช่อะไรหรอก แต่ก่อนก็ทำ หาพายพลาสติกพายสแตนเลสหลังๆมาหายหมด <laughs> พอลงไปแล้ว เราก็ตัด ถ้าอยากให้แน่นนะครับ ก็สามารถตัด แผ่นแท่งเบเกอไรต์นะครับ มันจะเป็นแท่งแบนๆนะครับ มาปิดร่องได้ ถ้าไม่ใช้แท่งเบเกอไรต์ก็ใช้ แผ่น น่าจะฟูปิก้าหรือเปล่าแผ่น อะไร ปิดได้นะครับ หรือเราไม่ไผ่ปิดก็ได้นะครับ ถ้า แต่ นี่ครับตัดปิดระวังมันปิ้นนะครับ ถ้าเราตัด ร่องมันใหญ่นะครับ ถ้าเราตัดเล็กเกินมันก็จะปิ้นได้ แล้วก็ใช้พายช่วย ครับ บีบร่อง การบีบ ตัวนี้ใส่อย่าให้มันพับนะครับ ถ้าพับมันจะแหลมขึ้นมานะครับ ชนกับขอบได้ หลังจากนั้นเราก็ใช้พายยัดลงไปเห็นไหมครับ จะมีพื้นที่ว่างอยู่ เพราะอันนี้สามารถเพิ่มรอบได้นะครับ เพิ่มรอบไปถึง 880 หรือ 900 ได้นะครับ ในส่วนนี้แต่อันนี้ผมทำสาธิตให้ดู นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็จะขยับมาฝั่งนี้นะครับ สังเกตนะครับ ที่อยู่ฝั่งนี้ นะครับ ก็จะเป็นอันนี้ต้นขดที่หนึ่งก็ปลายนะครับ ปลายขดที่หนึ่งก็จะมาลง ที่ร่องที่12นะครับ อันนี้จะทำให้เห็น กันดู นี่นะครับ เดี๋ยวผมพลิกขึ้นมา จะได้เห็นชัดๆ ตาผมก็ไม่ค่อยดีนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ลงมาลงร่องนี้นะครับ ทำไมผมลงฝั่งนี้ก่อนทำไมก็ผมถนัดฝั่งข้างนี้นะครับ ผมก็เลยลงข้างนี้ก่อน มันอยู่ใกล้ตัวผม เสร็จแล้วก็จะตัดแผ่นนี้ปิดทีละฝั่งนะครับ ตอนใส่ก็ต้องระวังนะครับอย่าดันแรง เผื่อลวดมันไปติดอะไรมันขาดนี่นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ นี่นะครับปลายตัวนี้ จะวนทิศทางการไหลของกระแสก็จะกลับขั้วกัน จากขั้วเหนือก็จะเป็นขั้วใต้ไป ครับขั้วแม่เหล็กนะครับถ้าสังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าขั้วเดียวกันมันก็จะดูดติดกันถ้าต่างขั้วกันมันก็จะ ผลักกันนะครับมันต้อง ต่างขั้วกันนะครับมันจะได้ดูด มันจะได้ผลักกัน ไล่ไปเรื่อยๆได้ ระวังนะครับตรงนี้ส่วนมากก็จะตายน้ำตื้นเพราะ จุดนี้ขาดหรือช็อตนะครับเพราะตลอด เหตุผลที่ผมแต่งร่องไว้ก็ เพราะตอนใส่นะครับ อันนี้ ที่ผมใส่คล่องแล้วครับหลายๆสั้นที่ยังไม่คล่องก็อาจจะช้า นะครับ เพื่อให้เห็นชัดเจนก็แกะเชือกออก นะครับทิศทางของลวดก็ไปตามวงจรที่ผมเขียนนี่แหละ นี่นะครับเพราะ อันนี้ออกฝั่งซ้ายนะครับออกฝั่งซ้ายก็จะมาเข้าฝั่งซ้ายเหมือนกันนะครับ มาจับจุดตรงเข้าก็ออกเนี่ยครับ เห็นไหมครับอันนี้จะมาเข้าฝั่งนี้ เข้าที่ร่องที่5นะครับ ออกจากร่องที่9เข้าร่องที่5นะครับ ถ้าจะให้ดีก็เขียนใส่นี่ไว้ก็ได้ผมไม่เขียนเพราะผม จื่อได้ ไม่ใช่เก่งนะครับผมทำบ่อย <laughs> ผมเลยจืดร่องได้ มันมี16ร่อง ก็แบ่งเป็น กลุ่มละ4นะครับ ถ้า18นิ้วก็จะมี กลุ่มละ6นะครับ ง่ายๆนะครับสังเกต ระวัง ตอนใส่นะครับ จริงๆผมควรจะบิดตัวนี้ขึ้นข้างบนนะครับแต่ไม่เป็นไรครับใส่ไปแล้ว ข้างบนข้างล่างไม่ใช่ปัญหา ใส่ได้เหมือนกัน ครับ นี่นะครับ จะไม่รื้อใหม่นะครับ ถ้าลงลวดแล้วรื้อปุ๊บยับทันลวดยับทันทีนะครับจุดสำคัญ ใครรื้อบ่อยก็ยับบ่อยเผลอๆก็ถลอกช็อตรอบง่าย ไม่เป็นไรอยู่ฝั่งนี้ก็ อยู่ในวงจรเดียวกันเหมือนเดิม วางโต๊ะ วางไว้โต๊ะครับ เหลืออีกหนึ่งโปนครับตอนนี้ใกล้ละใกล้ละ สังเกตนะครับตรงนี้ดีๆครับพอตอนที่เราจับไปจับมามันรูดเข้านะครับ ไม่มีแบบรองมันก็รูดวิ่งเข้า ก็จับออกมาเป็นวงของมันนะครับ จัดแต่งดีๆ ครับอันนี้ ที่มันรูดเข้าน่าจะเป็นเพราะผมมัดข้างเดียว นี่นะครับ โปนที่4นะครับเห็นไหมครับพอออกจากขดที่8ก็จะมาเข้าขดที่4นะครับ มาเข้าร่องที่4นะครับออกจากร่องสล็อตที่8มาเข้าร่องที่4นะครับ แล้วก็แปะมาออกร่องที่1นะครับก็คือจะเป็นปลาย นะครับ ถ้าสายออกหลังตรงฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นต้นทันทีนะครับลงแบบเดิมนี้ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร นะครับลง แบบนี้ก็กลับ ข้างกันก็ถูกแล้ว กลับป้ายก็ได้ <laughs> ก็จะ การลงลวดตามวงจรนะครับ ก็จะช่วยให้เรากำหนดทิศทางการหมุนได้สะดวกนะครับ ก่อนตอนเรียนผมก็ไม่ค่อยสนใจไม่เข้าใจ พอมาทำงานบ่อยๆก็เริ่มรู้แล้ว ถ้ามันไม่หมุนไปตามทาง แต่ก่อนนี่ก็ ถ้าเกิดเราจะให้หมุนซ้ายมันไม่หมุนเราก็เปลี่ยนสายอยู่นั่นแหละหรือออกเปลี่ยนสาย ไม่ยาก แต่หลังๆมาก็กำหนดเลยส่วนมากจะไม่พลาดนะครับ แต่ตรงต้องระวังตอนลงขดสตาร์ทนะครับ ถ้าลงผิดนิดเดียวนะครับ ก็กลับทางทันที การเริ่มต้นสตาร์ทที่ ขั้วไหนนะครับ มอเตอร์ก็จะหมุนไปตามทิศทางนั้นนะครับ เดี๋ยว ใส่เสร็จไปแล้ว เสร็จไปแล้วนะครับ เรามาไล่ตรวจสอบวงจรกันถูกไหม อันนี้ต้นนะครับ ต้นเข้า เมื่อเราเขียนวงจรเราก็มาตรวจตามวงจร ต้นเข้า ร่องที่13แล้วออกร่องที่16นะครับ นี่นะครับ ร่องที่10ออกจากร่องที่16ก็มาเข้าร่องที่12นะครับตรงนี้นะครับร่องที่12ออกจากร่อง12ก็มาเข้าร่องที่12ก็ออกมาออกร่องที่9นะครับ ออกร่องที่9ตรงนี้นะครับ ออกร่องที่9พอออกจาก ร่องที่9ก็จะมาเข้าร่องที่5นะครับฝั่งนี้นะครับ ร่องที่5ตรงนี้นะครับร่องที่5ออกจากร่องที่5ก็ จะเข้าร่องที่5ก็จะออกร่องที่8นะครับ ก็คือ ฝั่งนี้นะครับ จาก8ก็จะมาเข้าร่องที่4นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ1 2 3 4พอเข้า4ก็จะออก1นะครับ เป็นปลายสายรันนะครับ แล้วก็มา mark ไปเลยปลายรัน เดี๋ยวผมจะตัดคลิปนี้ไว้เพียงช่วงนี้นะครับ เพราะถ้าลงสตาร์ทมันก็จะไม่เสร็จนะครับ มันจะโทรศัพท์มันก็จะตัดพอดี นะครับ จะลงเป็นชุดๆไป ครับเขียนดีๆหน่อยปลายรัน เดี๋ยวอัพคลิปนี้เสร็จก็มาลงต่อนะครับ ไม่ต้องรีบไปไหนครับวันนี้ แบบรวมอยู่นิดนึงนะครับ ก็ สามารถขยับแบบเขาได้อีกนะครับ แต่ถ้าอย่างนี้ก็ได้อยู่นะครับ ไม่ตึงเกินไปนะครับ สามารถแต่งได้ ครับ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แต่ละคลิปด้วยนะครับ ทุกคลิปนะครับ กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับท่านที่ดู ไปนะครับ กดมากระโลงโปงเปงให้ด้วย <laughs> เดี๋ยวผมจะอัพคลิปนี้ลงก่อนครับ